Eiswürfel bei der Amelie.
สวยงามมากที่กลอนนะคะ ประมาณ 25 กิโลถึงบ้าน อ๋อ บ้านนี้รวยมาก คน แต่งตัวแบบอกคูลมากค่ะ โอ้แตนต่อย เออ นี่ค่ะ อาหารไทยนะคะ ทุกคนเขาเลือกอาหารไทยนะคะ แสดงว่าอาหารไทยเลิศรสใช่ไหมเขาถึงเลือกใช่ไหม ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะทุกคน วัยรุ่นมาช้าค่ะทุกคน อีสานไปหากินลูกแพรดีกว่า อ๋อ ลูกแพร เฮีย ลูกแพรค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เหมียวสิพาลูกพาผัวไปหาเฮ็ดกับข้าวนะคะ หาเฮ็ดกับข้าวเคลื่อนที่ก็คือ มีคนจ้างนะคะ เป็นหมอนะคะ มาเป็นหมอแล้วก็อัน เมียเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดภาษีนะคะ 150 คนนะคะ 150 คนเนี่ยก็ เขาก็จะสั่งผัดหมี่ซั่ว ปอเปี๊ยะ สะเต๊ะนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทำกับข้าวไปส่งเขาเนี่ยมันสิเย็นเนาะ เพิ่นก็เลยว่าให้ไปเฮ็ดพุ่นได้บ่ ก็เลยขนเตาขนหยังไปเฮ็ดนะพี่น้องเบิ่งเด้อ รถเหมียวก็สมมุติใส่อาหารไปเนาะ เดี๋ยวก็สิมีรถสามีมากับรถพ่วงมานะคะ ก็บ่มีหยังหรอกค่ะ เพิ่นก็เซาทั้งโต๊ะ แบกทั้งโต๊ะไป แบกทั้งเต็นท์ไปฮะ เต็นท์ไปกางนะคะ นี่ เดี๋ยวก็สามารถจัดงานเลี้ยงได้เด้อ ผู้ใดแต่งงาน ผู้ใดอิหยังนี่สามารถยกครัวไปเฮ็ดกับข้าวได้เลยค่ะ มีเต็นท์มีหยัง บริการเรียบร้อย เออ แต่สมมุติว่าออกงานนอกหลายสิออกรถฟู้ดทรัคหรอก แต่ว่ามันกับปีหนึ่งมันก็ได้ออก <coughs> เฉพาะหน้าซัมเมอร์ก็เดือนละสองเทื่อสินะ คันสิออกฟู้ดทรัคมาก็สิไปจอดไสนะ ก็เลยแบบว่าเอาไว้สิก่อน ถ้าเกิดว่าเฮามีงานเลี้ยง ถ้าในอนาคตถ้าเกิดว่าลูกชายอยากเฮ็ดต่อ อยากเป็นแคทเทอริง อยากเป็นงานเลี้ยง ค่อยออกรถฟู้ดทรัคนะคะ บ่มีปัญหานะคะเนาะ คือตอนนี้เฮาบ่ออก เพราะว่าออกไปมันก็สิแบบว่า มันบ่จำเป็นค่ะ มันสิเอาเงินมาจมไว้ซื่อเนาะ ก็คือแบบว่าส่วนมากเขาก็สิสั่งอาหารเฉพาะยามหน้าซัมเมอร์ หน้าวินเทอร์บ่มี บ่มีเลยค่ะ สิมีปาร์ตี้เล็กๆประมาณ 10-20 คนอย่างเงี้ย เราสามารถทำกับข้าวแล้วไปส่งให้เขาได้เลยนะ แต่ถ้าสั่งเป็น 100 คนอย่างเงี้ยนะคะ 150 คนอย่างเงี้ยนะคะ เฮาก็ยกครัวยกหยังไปเฮ็ดกับข้าวให้เขาเนาะ มันจะค่อยฮ้อนเนาะ ฝรั่งก็คือมีปัญหาอย่างหนึ่งบ่กินอาหารเย็นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็รอสามีรถอีกคันนึง แล้วก็รถพ่วงอีกคันนึงนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จริงๆแล้วร้านอาหารไทย อาหารไทยอยู่นี่มันพอได้อยู่ได้อยากได้กินอยู่ คันบ่คิดเรื่องภาษีนะ <laughs> <laughs> บ่แม่นคนขี้คร้านเด้อพี่น้องแต่ว่าภาษีน่ะมันเฮ็ดให้เฮาสะดุดนะพี่น้องนะเบิ่งจะคิดเบิ่งเนี่ย20,000กว่ายูโรน่ะภาษีเสียนะ ถ้าสมมุติว่าให้เฮาเฮ็ด สมมุติว่าเฮาขายได้1,000ยูโรจังซี่นะมันก็หักไป 40% นะ 40% ก็หายไปแล้วภาษีนะ บัดทีนี้ค่าพวกอาหารอีกบัดนี้ค่าอุปกรณ์ค่าแรงงานเจ้าของเฮาบ่ได้คิดเด้อพี่น้องนี่ล่ะมันสกัดดาวรุ่งนะผู้ใดเป็นคนขี้คร้านได้ภาษีเฮ็ดเฮาเกินไปนะ จังซี่ล่ะพี่น้องประเทศพัฒนาแล้วนะคะเขาก็เก็บภาษีจากคนที่แข็งแรงนะคะไป take care คนที่อ่อนแอ <coughs> มันก็บ่แม่นแข็งแรงหรอกอ่อนแอดอกเจ้าสิแปลไปจังไดเนาะ Strong people take care of weak people ประมาณนั้น พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปนะคะพามาพามาเบิ่งนำข่อย
คลิปนี้คือคลิปวิดีโอเก่าก่อนเหมียวสิกลับประเทศไทยไปพักร้อนนะคะ ก่อนที่เราจะปิดร้านซ่อมแซมเพิ่งจะมีเวลาตัดต่อเพราะว่าต้องทำธุระหลายอย่าง จริงๆก็หมดกำลังใจทำงานนำพร้อมล่ะค่ะทุกคน บางที่ เราสู้ชีวิตนะ แต่ชีวิต มันดันสู้กลับเราแหมชีวิตก็บ่ได้ทุกข์ได้ยากหยังดอกแม่นสามีเขาก็บ่ว่าหยังดอกแม่นบ่แม่นสิเฮ็ดงานน้อยงานหลายเขาก็บ่ได้ว่าเขาก็บ่ได้กะเกณฑ์กับชีวิตของเราดอกค่ะทุกคน แต่เหมียวมีความรู้สึกว่าเหมียวก็มีความสามารถเหมียวก็ยังมีแรงกายแรงใจเฮ็ดงานหาเงินได้อยู่จั่งซี้นะคันสิรอแต่ขอผัวอย่างเดียวแล้วเราก็เฮ็ดงานน้อยจั่งซี้มันบ่ได้ดั่งใจเราแหมเวลาเรากลับเมืองไทยนี่ เวลาเราสิใช้จ่ายจั่งซี้คันเราขอผัวเนาะมันก็สิแบบว่ามันก็สิบ่ได้ควักง่ายคือจั่งควักกระเป๋าเราล่ะเนาะคันเราเฮ็ดงานเองหาได้เองเราสิควักปั๊บปั๊บปั๊บจั่งซี้นะ อีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้มั่นใจผู้ใดในชีวิตนี้นะขอให้มีเงินในกระเป๋าใช้เอง คันเกิดว่าผัวให้พร้อมก็สิแบบว่าขอบคุณเขานะแต่ตอนนี้ก็พอมีแรงกายแรงใจเฮ็ดเองหาเองได้อยู่ เราก็ บ่ทันได้เดือดร้อนอิหยังเนาะก็ คันมื้อใดที่แบบว่าเราล้มมาเดือดร้อนมาค่อยขอพึ่งเขาเขาก็สิให้เราพึ่งอยู่ติแม่นบ่คะพี่น้อง ผัวข้อยก็เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นดอกค่ะ ก็คือเฮ็ดงานตามสั่งที่เราบอกอะนะก็คือเขาก็มีงานของเขาอยู่แล้ว คือเขาเป็น เฮ็ดงานเกี่ยวกับไอทีเนาะสิมาเฮ็ดงานกรรมกรแบบ จั่งซี้คือเราเขาก็เฮ็ดบ่ได้ล่ะแต่ว่าเวลาเฮ็ดหยังก็ถามข้อยทุกบาดย่างห่าลางเที่ยข้อยก็รำคาญห่าลางเที่ยข้อยสูนหลายข้อยก็ว่าโอ๊ยคัน เฮ็ดเองผู้เดียวได้ก็สิบ่ได้บอกลูกบอกผัวมาช่วยดอกมันปากยากแหมมันเถียงเราซุคำทั้งลูกทั้งผัวนี่แหม ช่วยก็จริงอยู่แต่ชอบเถียงแม่ลูกแหมแบบว่า ลูกสิบ่ค่อยมักฟังแม่ดอกผัวก็คือกันเฮ็ดงานกับเมียนี่สิมักเถียงกันดอกป๊าดชีวิตครอบครัวนี่ มารุมอุ้มปุ้ยแล้วเถียงกันเล็กๆน้อยๆล่ะพี่น้องอยู่จั่งซี้ล่ะมื้อนี้เหมียวก็ออกไปเฮ็ดงานตั้งแต่บ่าย 2ให้ไปฮอดบ้านเขานี่ประมาณเกือบบ่าย 3เนาะ ลูกค้าของเราก็เป็นคุณหมอนะคะ เมียเขาก็เป็นคนเฮ็ดภาษี ซึ่งเขาจอง Party service มาให้แม่นข้ามปีว่าปานว่าจองหมอลำเอาโลดค่ะทุกคน เป็นธรรมดาเนาะคนเยอรมันเฮ็ดอิหยังต้องวางแผนนะคะคือเขาเป็นระเบียบแบบแผน strict นะคะก็คือบ่ flexible นะคะคือเตรียมไว้จั่งใดก็เตรียมไว้จั่งซั้นค่ะทุกคนมื้อนี้เสียใจหลายหลายแม่นหยังว่าติ ย้อนเฮาขนเครื่องครัวเครื่องอิหยังมาจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้อุปกรณ์ไฟเฮาเตาเฮานี่มันแรงเนาะมันใช้พลังหลายเตาข้อยนี่ก็แบบว่าหลายโวลต์เนาะแบบว่าเครื่องใหญ่เนาะ เตาสำหรับใช้ใน restaurant น่ะในร้านอาหารน่ะทุกคน บัดพอเฮายกมาเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ เจ้าเบิ่งปอเปี๊ยะข้อยโลดบ่เป็นตากินจักเม็ดเฮ็ด เทิงชุ่มน้ำมันเทิงดำเป็นหยังว่าติ บัดพอเตาปอเปี๊ยะลงไป น้ำมันกำลังร้อนๆเนาะสรุปว่าไฟตกค่ะทุกคนบัดที่นี่ไฟตกเฮาก็ยกปอเปี๊ยะขึ้นปรากฏว่าปอเปี๊ยะที่เราทำน่ะมันเป็นแช่แข็งเพราะว่าเขาสั่งเยอะใช่ไหมทุกคนลูกค้าตั้ง150คนห่อสดไม่ทันแน่นอนเพราะว่าอาทิตย์เนี้ยเหมียวมีงาน คือ3งานเลยแบบว่าต้องเฮ็ดแช่แข็งไว้ซั่นบ่ทันอีหลีเพราะว่าเราเปิดร้านขายครึ่งหนึ่งเราเปิดขายพร้อมจั่งซี้นะ บัดทีนี้เอาแช่แข็งไปขายแม่นบ่บัดพอเราทอดปุ๊บ เอาปอเปี๊ยะลงไป กลายเป็นว่าไฟตกบัดพอไฟตกเฮาก็ไปหาหม้องว่าไฟมันตกอยู่หม้องใดเฮาก็ไปเอาอุปกรณ์มาใหม่บัดนี้เรือนเพิ่นมันเป็นบ้านน่ะค่ะมันบ่รับกับที่ว่าเตาที่ว่าข้อยเอาไปน่ะไฟเฮามันแรงแล้วบัดทีนี้แรงไฟฟ้าในบ้านเขาน่ะบ่พอเพราะว่าเขาเชิญ แขกมา150คนเขามีวงดนตรีวงดนตรีมันก็ใช้ไฟหลายแม่นบ่ล่ะแล้วเขาก็มี corner bar น่ะค่ะมีมุมหนึ่งเขาสิเฮ็ดเป็นบาร์แล้วเขาก็สิมีมุมใช้ไฟเฮ็ดแสงสีนะคะเป็นดิสโกเทคข้อยก็เสียใจอยู่เดะบัดมุมเฮ็ดกับข้าวแท้ๆนั่นนะไฟตกแล้วตกอีก ข้อยเสียใจกับปอเปี๊ยะของข้อยคักเละตุ้มเป๊ะบ่เป็นท่าแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าเรากลับไปกลับมา25กิโลนี่มันบ่ทันการทันกินน่ะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮ็ดกับข้าวแล้วตั้งแต่5โมงลูกค้าบอกว่า5โมงเนี่ย คนกำลังทยอยเข้าว่าซั่นว่าคนจ้างเรา6โมงต้องให้เสร็จนะ พู้นน่ะข้อยเฮ็ดแล้วตั้งแต่5โมงแลงพู้นน่ะทุ่มครึ่งลูกค้าก็ทันได้เข้ามาอยู่ บัดใดแม่นมีแต่วัยรุ่นเข้ามากินข้าวคันวัยรุ่นนี่สิมาช้าค่ะทุกคนเน้นดื่มมันเถาะ คันผู้เฒ่านี่สิมาเร็วเน้นกินคันผู้เฒ่ามาหลายนี่ยังกินเบิดแอดแลดเด้อสิบอกให้เบิดก่อนเครื่องดื่มคันวัยรุ่นมานี่เขาสิดื่มก่อนเขาสิกินน้อยว่าเถาะเขาก็แบบว่าเนาะสาวๆหน่อยก็คือเน้นดื่มเนาะกับผู้บ่าวน้อยอาหารเหลือหลายอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าเชิญ150คนเนี่ยลูกค้ามา เจ้าของบ้านบอกว่ามาประมาณ100คนว่าซั่นว่า50คน cancel เพราะว่าอากาศมันร้อนร้อนประเทศเยอรมันหนาวเบิดปีก็จริงอยู่แต่พอร้อน4อาทิตย์เนี่ยจริงๆนะร้อน4อาทิตย์นี่ร้อนส่ำประเทศไทยเด้อค่ะร้อนคักร้อนแน่หน้าข้อยนี่แดงออกตุ่มเบิดเพราะว่าหน้าข้อยเป็นตุ่มเป็นผิวแพ้ง่ายนะทุกคนเฮาก็มีพนักงานอยู่ได้รวมกัน4คนกับข้อยนี่5คนกับ คนทำความสะอาดนี่แต่ว่าพี่น้องเวลาเฮาไปเฮ็ดงานออก private จั่งซี้คันเฮาจ้างเขาเบิดทุกคนเฮาบ่เหลือจักบาทนะคะทุกคนเฮาต้องแบบว่า save ค่าพนักงานเพราะว่าสิออกไปไสนี่มันเวลาเฮาสิเอาพนักงานไปนำ เฮามีค่าใช้จ่ายหลายอะอันใดที่ว่าเฮาเฮ็ดได้ผัวกับลูกเฮาซอยได้ก็ซอยกันไปค่ะนี่ค่าแรงแพงคันเจ้าสิจ้างเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าสิบ่เหลือจักบาท อันนั้นล่ะก็ให้จ้างให้เขานั่นเฮ็ดงานไปจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์เฮ็ดไปค่ะอยู่ในร้านนะคะคือเวลางานปาร์ตี้ออกคันแม่นงาน 2-3 พันคนจั่งซี้จั่งค่อยสิให้พนักงานมาเฮ็ดไอ้แค่100คนนี่เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ บ่มีปัญหามื้อนี้ก็เสียใจอย่างเดียวล่ะบ่มีความมั่นใจในการเสิร์ฟปอเปี๊ยะจักแม่น บ่งามคักชุ่มน้ำมันแล้วแบบโอ้โฮ แล้วบัดทีนี้เวลาเฮาตอนที่ว่าเฮาทอดน่ะ เฮาทิ้งปอเปี๊ยะลงไปแม่นบ่ล่ะบัดทีนี้ไฟมันตกพอเฮายกขึ้นมันก็ละลายตั่วบัดเพราะว่ามันเป็นแช่แข็งอะ
ค่ะ
จริงๆเรื่องแช่แข็งนี่ไม่มีปัญหาค่ะเพราะอยู่ละก็แช่แข็งทั้งนั้นก็ทำแช่แข็งทั้งนั้น
Ja, ich kann schon nach Hause gehen.
เหมือนกับเราทอดเฟรนช์ฟรายนี่แหละค่ะเฟรนช์ฟรายก็แช่แข็งเหมือนกัน
Ja.
มันมาเสียตรงไฟตกนี่ล่ะจะว่าจักเที่ยเป็น10ๆเที่ยพู้นล่ะโอ๊ยเฮ็ดอาหารด้วยความทุลักทุเลดีนะก็เฮ็ดเคอรี่มาก่อนอยู่ร้าน
Danke, danke.
แค่เอามาอุ่นแค่นั้น นี่ล่ะพี่น้องเว้าผิดจั่งใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยในล่ะ เด้อค่ะเด้อ
ฮ้อนหลายฮ้อนหลายกินเบียร์
ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Die kleine Tür und dann da. Du kommst dann auf Raffis Klo da.